เลยพระสิ่ง ไม่ค่อยใส่ไม่ค่อยสวมหรอก มันมีหน้าที่แล้วธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่ของบุตรของเน่าของเฒ่าของแก่ของคุณพ่อคุณแม่แก่แต้วแก่เก็บตาย แน่ใจไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายทำไมไม่ดูหรอก พระสิ่งท่านดูแต่ใจดูแต่ใจเกิดมาวันไหนขึ้นมาวันไหนตื่นมาวันไหนดูแต่ใจดูแต่ใจค่ำมาวันไหนไปไหนมาไหนดูแต่ใจดูแต่บุญดูแต่บุญดูแต่สวรรค์สวรรค์ สวรรค์ในอกนรกในใจไม่ได้ไปดูบาปโลกตื่นขึ้นมาดูแต่บาปดูแต่บาปอยากร่ำรวยอยากสวยงามอยากร่ำรวยอยากสวยงามหามาเท่าไหร่ก็มาปรุงมาแต่ง ขนคิ้วขนตาปองใหม่ปลูกใหม่เล็บมือเดียวสามสีสี่สี ทั้งเล็บตีนทั้งเล็บเท้า10 เล็บราคาเท่าไหร่หรอ มาแต่งฟันอีกอะไรอีกปรุงแต่งอีก นั่นหาแต่เรื่องยุ่งเข้าใจไหม คนในโลกอยู่กับบาปมาด้วยบุญอยู่ด้วยบาปขาดทุนแล้ว อย่างพระเจ้าพระสงฆ์มาด้วยบุญอยู่ด้วยบุญกลับบ้านเก่าด้วยบุญ นั่น ถ้าไม่ได้ทำบุญทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิดอยากเกิดกับพี่กับน้องกับลูกกับหลาน เขาก็ไม่ให้เกิดมากคนเนี่ยอย่างมากที่สุดก็ให้เกิดสองคน นั่น เดี๋ยวนี้เกิดสองคนยังไม่ได้เลี้ยงจับให้ตาให้ยายเลี้ยง สร้างบ้านใหญ่ๆโตๆให้โอ้ลูกหลานก็ไปทำงาน นั่น ไม่เอาก็ไม่ได้พ่อแม่เขาไปทำงานนั่น น่าสลดสังเวชนะทุกวันเนี่ย พ่อแม่ เลี้ยงเราใหญ่แต่เราเลี้ยงพ่อแม่สองคนไม่ได้เห็นไหมล่ะ ศูนย์สงเคราะห์คนชรา ใครเป็นลูกพ่อเป็นแม่ใครเป็นลูกเป็นเต้าบ้าง นะ เวลาฝนตกฝนดินหน้าหนาวนี่โอ้ยนั่งกอดเข่าสั่นมักๆสูบยาไอ้โป้งหวนหวนอยู่น้ำขางทาง โอ้ตา มาไปประเคนของหน่อยเข้าวัดเถอะ ไม่ไปแล้ว ถ้ามีของมาแจกก็เต็มวัด มีวัดแห่งวัดสาขาหลวงปู่ใหญ่สร้างไว้ศูนย์สงเคราะห์คนชรานั่น เพื่อให้คนชราเข้าวัดจำศีลตอนบั้นปลายชีวิตแต่ผลสุดท้ายไม่สนใจ ผลสุดท้ายก็แปลว่ามาด้วยบุญอยู่ด้วยบาป เสียชีวิตแล้วทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิดเด้ นั่นเข้าใจไหม ตอนมีชีวิตเราไม่เคยดูใจ ไม่เคยเห็นบุญไม่เคยเห็นสวรรค์ จะไปได้ยังไงจะไปถูกยังไง ก็เห็นแต่มรณะตื่นขึ้นมา อยากสวยงาม ทำอะไรบ้างก็ถามใจตนเองดูสิ อย่างมาวัดจะได้มาทำบุญหรือเปล่า หรือเอาของมาถวายพระมายุ่งกับพระก็ว่าทำบุญเนอะ นั่น ไม่เข้าใจเรื่องทำบุญก็แปลทำบาปเท่านั้นแหละ ทานเป็นได้บุญทานไม่เป็นได้บาป ถ้าทานเป็นก็วางไปของ ได้สิ่งได้ของมาก็วางไว้ต่อหน้าพระประธาน ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ไม่ต้องเกี่ยวยุ่งกับพระสงฆ์ ส่งเสริมให้พระสงฆ์ได้ใช้ผ้าบังสุกุลบางสกุลก็วางไว้ไม่ใช่จำเพาะเจาะจง ไปไหนมันถามหาแต่หลวงปู่ถามหาแต่หลวงปู่ เต็มไปหมดพระเณรก็ไปว่าน้ำหลวงปู่ไม่เอานั่น ผ้าหลวงปู่ไม่เอาสิ่งของหลวงปู่ไม่เอา นั่นเห็นไหมล่ะ ญาติโยมไม่เข้าใจพระพุทธเจ้ามีปฏิปทาเห็นพร้อมไว้แล้ว ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วให้เข้าใจ พระพี่เลี้ยงพระแม่เลี้ยง ห่อผ้าไหมคำไปถวายพระพุทธเจ้าเป็นไตร แต่พระพุทธเจ้าไม่รับ แต่นั่งเรียงแถวอยู่อย่างนี้ เอาไปถวายเพื่อให้พระพุทธเจ้าได้นุ่งห่มผ้าไหมคำ พระพุทธเจ้าเห็นว่าไม่ได้บุญ พระพุทธเจ้าไม่รับ ถวายไปเรื่อยถวายไปเรื่อยโน่นสุดท้ายสามเณรน้อย ไม่รับไม่ได้ผู้สุดท้ายแล้ว สามเณรน้อยก็ฉลาดมีปัญญา รับแล้วก็เอามาถวายพระพุทธเจ้านั่นเหตุที่ให้พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรม เหตุที่ตถาคตไม่รับเพราะว่าไม่ได้อานิสงส์เยอะ มาถวายบุคคล ต้องถวายสังฆทานไม่จำเพาะเจาะจงรูปใดรูปหนึ่ง นั่นทุกวันเป็นอย่างนั้นไหมล่ะ พูดไปทำบุญหลวงปู่อยู่ไหน เทียนเดียวเดียวก็ถามหาพาแพะครับเดียวก็ถามหาอยู่หันละวนหาอยู่หันละ คนเราชอบยุ่ง ไม่รู้บาปรู้บุญมันเป็นอย่างนั้น ทำอะไรก็ไม่ได้ทำหรอก ขอให้หลวงปู่ขอให้หลวงปู่หลวงปู่อยู่ไหนโน่น หลวงปู่อะไรพระพุทธเจ้ายิ่งสูงกว่าหลวงปู่นั่นพระพุทธเจ้านั่งอยู่นี่นั่น เอาวางไว้ดูสิกราบไหว้แล้วก็วางไว้แล้วก็ไปนั่งหลับหูหลับตาดูลมเข้าลมออก นั่นเรียกว่ามาวัดทำบุญ ถ้ามาวัดอย่างอื่นอย่ามาดีกว่า เห็นบ่ล่ะวัดท่านอาจารย์จันเดียนนี่ปิดแล้ว รับเฉพาะ5 โมงไปถึง6 โมง 7 โมง ปิดหลังจากนั้นครบฉันเสร็จแล้วปิด ไม่โยมมายุ่งอีก ถูกไหมล่ะคนเราชอบยุ่ง ไม่มีอะไรหรอกส่วนมากก็ไปขอนั่นขอนี่ มีสิ่งมีของมีอะไรต่างๆเห็นขอนไม้ขอนตอกก็ไปหาขูดหาเกา เห็นมีเขาใส่สายยันนี่ สร้างซุ้มประตูแล้วเห็น พญานาคแปลกๆก็ไปหาขูดหาเกาหา เอาพวงมาลัยเอาน้ำ บัวบอยบอยบอยไปโกด พวงมาลัยแขนเต็มอยู่แต่ละเช้าแต่ละเช้า มีแต่ความโง่เง่าเต่าตุนไปงั้น หาแต่ของที่ไม่เป็นประโยชน์คำพูดว่าไปวัดทำบุญนั่นเห็นไหม พูดแล้วไม่ตามคำพูดก็แปลโกหกที่ทำบุญก็ไปทำให้จิตมีความสุข สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบพระพุทธเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้6 ปีนั่น พระเจ้าจึงดูอะไรดูลมหายใจเข้าออกนั่นเรียกว่าทำบุญมีสัจจะ เพราะฉะนั้นจึงเตือนออกตนญาติโยมลูกหลานไป ไม่ได้ขาดทุกวันทุกวันเนี่ย ก็ไปเตือนให้ลูกหลานออกตนญาติโยม ได้เข้าวัดทำบุญให้รู้จักคำว่าทำบุญ อยากให้มีสัจจะคำเดียวคือจะเข้าวัดทำบุญ นั่นสิ่งของข้าวน้ำโภชนาอาหาร ท่านก็มีสถานที่ใส่บาตรแล้วใส่บาตรเสร็จเรียบแล้ว อยากเข้าก็เข้าไม่อยากเข้าก็ อยู่ที่ไหนท่านก็ให้พรอยู่แล้ว ถ้าเข้าไปพูดกันได้บาป จึงบอกว่าถ้าเข้าวัดไปเข้าวัดแล้วให้ตั้งสัจจะคำเดียวคือจะไม่พูด จะเข้าวัดทำบุญ นะ ถ้าอยากพูดก็ออกจากวัดออกไป วัด เข้าใจไหม วัดกายได้กราบวัดวาจามินาสกาเลนะเหมือนพูดเมื่อกี้นี่ วัดใจก็ทำให้ใจนิ่งให้มีความสุขตามคำพระเจ้าบอกสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีทำไงจิตสงบดูลมเข้าลมออกท่านอยู่ในหีบนั้นไม่มีลมใช่ไหม นั่นแล้วเราก็ไม่รู้ยังปิดไว้อยู่เห็นไหมล่ะ ปิดแล้วมันหายหรือยัง2 ปี 3 ปีมาแล้วยังมาปิดอยู่นั่นโง่ เศรษฐีหากินเงินกับคนโง่ พระพุทธเจ้าสอนไม่เชื่อไม่ทำตามเวลาคนในโลก เศรษฐีก็สอนเชื่อเขา ไม่รู้ใจไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษเป็นอย่างนี้ อ๋อไปทำดูนะ นั่น ถ้าเข้าวัดไม่เป็นสงบเงียบเราก็ไม่เห็นละเวลาเสียชีวิตแล้ว จึงจะไปเสียใจทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิดตอนเกิดมา ใจทุกดวงอยากเกิดมาทำบุญ อยากพบพระพุทธศาสนาอยากปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่พอมีร่างกายเราลืมใจใช่ไหม นั่น พอคลอดออกมาคนเราเกิดมาเพราะทุกข์ ทุกข์เพราะการเกิดนั่น ทุกข์หรือเบาแล้วแต่ใครจะพิจารณาเองแหละ เป็นภาระมาเวปัญจขันธาอีกไม่นานไปได้ยินแล้ว ว่าสังขารร่างกายนั่นเป็นคนกองทุกข์ นะ ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้กลัวทุกข์กลัวทุกข์กลัวทุกข์ ยิ่งกลัวเท่าไหร่ก็ยิ่งทุกข์เนี่ย ไม่เข้าหาถึงความทุกข์ ก็เลยไม่รู้ความทุกข์มันเป็นยังไงความสุขเป็นยังไงบาปเป็นยังไงบุญเป็นยังไงสวรรค์เป็นยังไงนรกเป็นยังไง นั่นแหละคนที่นี่เหตุเป็นตัวอย่างถ้าเอาธรรมะมาแปลว่าเรามาดูธรรมะ สิ่งไหนเป็นความจริงสิ่งนั้นเป็นธรรม ของบุตรของเราทำไมไหว้ใครก็ว่าไปไหว้ เห็นไหม ถ้าตอนยังไม่ได้ทำพิธีศาสนากิจศพปง ยังเอาทิ้งไว้อยู่ใครก็ไปไหว้จุดธูปดอกหนึ่ง ไหว้ ก็นั่นไหว้ความจริงไหว้ธรรม นั่นนี่ตัวเราก็เป็นเหมือนกันตัวเราก็จะเป็นเหมือนกันและก็เคยเป็นมาแล้ว นะ เวลากลับบ้านเดิมตายายตั้งใจว่าจะไปทำบุญตั้งใจว่าจะไปดูสวรรค์เห็นหนทางไปสวรรค์ไหม ตอบเขาไม่ได้มาจากที่ไหนมาจากเมืองนรก เอามาจากเมืองนรกก็ไปนรกสิ นั่น เถียงไม่ได้นะ เถียงเจ้ากรรมนายเวรไม่ได้นะอะไรจะยิ่งใหญ่กว่าเจ้ากรรมนายเวร มีอำนาจสูงสุดแล้วบังคับให้ไปแล้ว ไม่มีร่างกายจะหลบหลีกแล้ว นั่น ถ้าใจได้ทำโอ้ยดูทุกวันฉันดูทุกวัน ถ้าดูเราก็เห็นกับไปจ้ะนั่น จึงตอกย้ำนะปีนี้ให้เป็นปีพิเศษ พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บมาก็ถือว่าพิเศษแล้ว เพราะฉะนั้นทางต่อไปก็จะตั้งใจทำบุญนั่น ไม่ใช่ขนของไปถวายพระนะตั้งใจเข้าวัดตั้งใจไม่พูดไม่จาไปกราบไปไหว้ไปนั่งดูลมเข้าลมออกอยู่วัดก็ได้อยู่บ้านก็ได้ นั่น ให้เข้าใจในฐานะเราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบศาสนาเรื่องหน้าคุณกุศลตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ได้เสียสละมา ทำพิธีฌาปนกิจศพของพระที่มรณภาพไปแล้วเป็นบุญกุศล บุญกุศลที่พวกเราได้ทำดังนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จะต้องมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาองค์ตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดผู้ล่วงลับดับขัน พระเจ้าพระสงฆ์มรณภาพไปแล้วก็ดีจงรับทราบด้วยญาณวิถี รับบุญกุศลจากพระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ออกตนญาติโยมอุทิศให้แล้วนั่นแล้วจงไปสู่สุคติจงไปสู่สุคติสมดังความปรารถนาตลอดทั้งออกตนญาติโยมก็จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกข์โศกโรคภัย ทำงานสิ่งใดการเงินสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดจงสำเร็จก็จงสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการเถิด